เห็นไหม ระหว่างเราจะรอให้ทุกคนเข้ามา เดี๋ยวแจ็คก็จะขับรถถึงบ้านก่อน แบบเนี้ยจะไม่บินใช่ไหม โอเคงั้นได้ใช่ไหม อยู่ข้างนอก กำลังจะขับรถกลับ อยู่ข้างนอกครับ ฝนตกด้วย เอาไง นะ มีคำว่าฝนตก เออมันก็มาเร็วๆหน่อยเถอะ ยิ่งให้ทางก็ยิ่งชะลออยู่นั่นแหละ เคยปะแบบยิ่งให้ทางคนไปก่อนแม่งชะลอ จะได้ไม่ใจดีต่อไป ใจดีก็เข้าเรื่อง เดี๋ยววันนี้คุยเรื่องอัยการดาวสักเล็กน้อยนะ ทุกคนแชร์ไปก่อนแชร์ไปก่อนทุกคน มีเวลาห้านาทีแชร์ไปเลย เรียกเพื่อนเพื่อนมาเลย เรามาตามนัดตามสัญญา ของวันนี้ เราก็มาตามนัดตามสัญญานะครับทุกคน เรียกเพื่อนเพื่อนมาเลย อัยการดาวอัยการดาวอัยการดาว เออเมื่อวานผมงงเลยนะมีคนถามว่าเฮ้ยอัยการดาวเขาถูกขู่เปล่าเอ้าไอ้ห่าคิดได้ไงว่าเขาถูกขู่ ความสนิทสนมอะไรขนาดนั้นก็คิดได้เนาะ เป็นไปไม่ได้ เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ จะคิดได้ไง ฮะ จะคิดได้ไงฮะ จะคิดได้ไงอ่ะฮะ ว่าถูกขู่หรือเปล่าขู่ยังไงอ่ะฮะเขาขู่อะไรเขาเอาไอติมมาขู่อ่ะ ทุกเรื่องไม่ใช่จำไม่ได้จำเป็นต้องขู่นะครับทุกเรื่องเนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องไปขู่อะไรใครทั้งนั้น ไอ้ร้อยกว่าคนนะช่วยกันแชร์หน่อยครับช่วยกันแชร์เลย เรียกเพื่อนเพื่อนมาเลย บอกแล้ววันไหนที่เราจะนั่งเมาส์มวยกันอ่ะผมก็จะไม่ให้แชร์หรอกใครอยากจะแชร์ก็แชร์ไปแต่วันไหนที่เราจะมีประเด็นหรือจะพูดเรื่องอะไรสักอย่างก็จะ คนละไม้คนละมืออย่างเนี้ย เพราะว่าเราไม่ ได้เป็นสื่อใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรใหญ่ขนาดโตขนาดนั้น เสียงมันก็จะไม่ค่อยแบบทั่วถึงไง มันก็บางทีก็เออ ไฟมึงก็สูงเกินไอ้ห่า บางทีเราก็ต้องเป็นคนแบบนั่งเปิดเรื่องคนนี้คนนู่น กว่าจะเปิดได้ก็โอ้นาน มันก็แบบนี้แหละ ทุกคน พอเปิดสักเล็กน้อยก็ มันก็จะอย่างนี้แหละ ถูกไหมล่ะ วันนี้ที่นี่วันศุกร์ ที่โน่นวันเสาร์ใช่ไหม ถูกไหมล่ะ ใจเย็นๆใจเย็นอยู่แล้ว ปกติผมก็ขับรถเนี่ยผมก็จะพูดอย่างเนี้ยบ่นอย่างเนี้ย เพราะว่าเราขับแต่ว่าคนอื่นเขาขับเนี่ยขับกวนส้นตีนอะไรไม่รู้ ใครที่จะแบบเจอขับอุบาทอุบาทก็โดนด่าเรื่องปกติ เรื่องธรรมดา เรื่องธรรมดาธรรมดา เออเหนื่อยแล้ววะวันนี้ วันนี้เหนื่อยเลย เหนื่อย เหนื่อย
Speed limit camera ahead.
Speed limit camera ahead มันก็จะบอกว่ามีข้างหน้ามีกล้องจับความเร็ว แต่กูไม่ได้ไปเร็วอยู่แล้วไงจะบอกกูทำไม เป็นถนนประจำเติบโตมาบนถนนนี้ก็รู้อยู่แล้ว อยู่ตรงไหนมีกล้องจับความเร็วกล้อง ไฟแดงมันจะมีกล้องตรงไฟแดงมันก็จะมีกล้องจับความเร็วมันก็จะมีหมดละ เขาหาดังหาตังได้ทางไหนก็หาได้หมดละ ไอ้คอหน้าจอไปเรื่อยๆทุกคน ทุกคน กดแชร์ไปแค่แปดคนเองโอ้โหตายแล้ว โคหน้าจอไปเรื่อยๆแล้วก็กดแชร์ไปเลยครับกดแชร์ไป คอหน้าจอไปเรื่อยๆ ใกล้ถึงละ อีกสองซอยก็ถึงร้านละ ถึงร้านมันจะได้จอดแล้วก็จะได้กล้องเต็มที่คุยได้ เพราะว่าวันนี้อาจจะคุยไม่ได้ยาว มันมี ที่สองก็คือ มันก็จะมีการ จะคุยได้แบบเล็กน้อย อาจจะคุยได้แบบเล็กน้อยแบบ แค่นั้นเราจะรีบคุยแล้วก็จะรีบไป You sleep not enough เอ่อนอนไม่ค่อย อิ่ม เพราะว่างานเยอะ งานเยอะไง ทุกเรื่องก็ต้องทำ เรื่องที่เราทำสัญญา เอฟ ซี ไว้เราก็ต้องทำเฮ้ยมึงเปิดไฟเถอะ เออมึงเปิดไฟเถอะ มึงไม่เปิดไฟ จะมายังไงตาบอดเนี่ยฮะ คนเขาขับรถยังไงเห็นไหมเมื่อกี้ก็แบบไม่ได้เปิดไฟก็ขับมาอยู่นั่นแหละ มึงไม่เปิดไฟมืดก็มืดเดี๋ยวชนกันไปทีนี้ก็เรียกประกันอีกเสียเวลากูอีก ถูกไหมล่ะทุกคนเห็นไหมทุกคน ก็จะ ไว้บัง มันก็เรื่องปกติไง มันก็มันเรื่องปกติ เรื่องปกติครับเรื่องปกติมากเรื่องการบ่นเนี่ยเรื่องปกติมาก โอเค ถึงแล้ว ถึงแล้วทุกคน ป้ามาเลยกลับมาเลย เอาหายไปไหนหมดหายไปไหนหมด โอเคอันนี้เอาไอ โอเคอันนี้เอาไอวอลเปเปอร์ออกอย่างนี้ชิบหายแล้วกู งง เมื่อกี้ไปเปลี่ยนที่ไหนในวอลเปเปอร์ข้างหลังเนี่ย เข้ามา ไม่ใช่ตรงนี้ เมื่อกี้เปลี่ยนวอลเปเปอร์ยังไงวะ ลืมละ เออออกละอ่าเห็นไหมเอาออกละทุกคน โอเค เอา มาละทุกคน กินน้ำดีกว่า โอเคทุกคนกลับมาละ อ้าว กลับไปแชร์เหมือนเดิมกลับไปแชร์เหมือนเดิมครับ เรียกเพื่อนเพื่อนมาเลยวันนี้ อ่าวันที่ผมเปิดข้อมูลเรื่องกระติกไปนะมีคนบอกว่าเฮ้ย ไอ้เรื่องกระติกมันเรื่องจริงเหรอมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรออืม ก็เป็นตามที่เปิดไปนั่นแหละ ก็ตามที่เปิด ไปนั่นแหละ เอา มึงก็หลุดอีกอ่าเอามึงก็หลุดอีกฝ่ายนี้หลุดก็ฝ่ายนู้นก็หลุดไปด้วยฮะงงเลยกู ทำไมถึงรู้เรื่องกระติกอ่าโอเค เอาอะไรครับโอเค ทำไมถึงผมรู้เรื่องเกี่ยวกับกระติกเพราะว่า เป็นคนที่ ผมจะเรียกมันว่า คนที่ส่งข้อมูลมาเป็นเพื่อนสนิทมัน ได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ว่าควรก็คือควรรู้ไว้ อ่ะกิน กูกินก่อน สวัสดีครับ กล้องชัดทุกอย่างชัดเสียงชัดใช่ไหมครับทุกคน กล้องเสียงชัดทุกอย่างชัดใช่ไหม เอ้า ไอ้ตั้ม เพิ่งมาครับเพิ่งมา เพิ่งมา เพิ่งมาครับเพิ่งมา อ่าคุยกับ ระหว่างเราเราเพื่อนเพื่อนก็เดี๋ยวเมาท์มอยกับพี่เอกก่อน ระหว่างเราเราเพื่อนเพื่อนนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับบังแจ๊ค
สวัสดีครับ
โอ้โหทำไมมืดจังเลยอ่ะ
เออเมื่อกี้ขับรถก็ มาจอดหน้าร้านก็เลยมาเออเราคุยเลยเล็กน้อยก่อน
เอ่อเดี๋ยวอัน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 นี้ที่นู่นเป็นเวลาเท่าไหร่เนี่ย
เที่ยงคืน
อ๋อว่าแล้ว <laughs> โอเคโอเคเข้าใจแล้วก็คือที่นี่ที่นี่เที่ยงวันที่นู่นเที่ยงคืนเอ๊ะผมก็ว่าเอ๊ะ
ไม่ตกใจอ่ะ
ผมก็ว่าเอ๊ะเฮ้ยที่นี่มันมันไอ้นี่แล้วทำไมบังแจ็คเขาอยู่ตรงไหนก็มืดจังเลยอ๋อเออเออลืมไปลืมไป
เอ้าลืมทำไมลืมง่ายจัง
เออ ไม่ได้เจอกันอะเห็นมีแต่คนเนี่ยเขาคิดถึงบังแจ็คเขาถามว่าบังแจ็คไปไหนทำไมบังแจ็คไม่เห็นไลฟ์เลยช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็งานเยอะงานเยอะ พี่ก็ให้
อืม
ขึ้นส่งสามรอบก็บอกว่าเออเดี๋ยวขึ้นนะแต่ว่าเอ้า งานยุ่งก็ทีนี้เอา ลืมไปเลย
ลืมไปเลย
อันนี้ก็เพิ่งกลับมาเนี่ยกลับมาที่ร้าน
ก็ต้อง นะฮะ
ต้องทำงานที่ร้านก่อนตีสามตีสี่กว่าจะได้กลับตีห้านู่นอ่ะ
อืม อืม โอ้โห วันวันได้วันวันได้ได้นอนกี่กี่ชั่วโมงเนี่ย
อ่าตารางของพรุ่งนี้นะตีห้าจะกลับ
อืม
ก็ประมาณสองทุ่มกว่าๆก็เอ๊ะแปดโมงเช้ากว่าๆก็ต้องออกไปรับลูกค้า ที่นักเตะบอลอ่ะ
อืม
อ่า
นักบอลไปไปอ่าไปรับนักบอล
อืม
อ๋อเป็นแท็กซี่ใช่ไหม
แท็กซี่
นะเป็นแท็กซี่เออ
เป็นแท็กซี่
เออ แล้วมีอะไรอัปเดตบ้างอ่ะตอนนี้
อัย การ
อัยการเป็นไงบ้างอ่ะลองเล่าซับเซิร์ฟหน่อยซับเซิร์ฟหน่อยซับเซิร์ฟหน่อย
คือ เรื่องสำนวนของแตงโมเนี่ย
อืมอืม
เรื่องสำนวนของแตงโมเนี่ย มันไปยุ่งเรื่องคดีสำนวนของแตงโมแต่ว่า ตำรวจ ที่ตามเมื่อสามปีที่แล้วนะเมื่อสามปีที่แล้วว่ามีคนบอกว่าเฮ้ยอัยการดาวเขาเป็นแบบตรงเฉงอะไรตั้งนั้นอ่ะแบบเป็นผู้หญิงที่กล้าหาญอะไรแบบ ไปชนกับคนนี้คนนู่นไปทำ อันนี้เสียงยังชัดอยู่ใช่ปะ
อ่ะชัดอยู่ชัดอยู่ชัดอยู่
ก็คือไม่มีการไปยุ่งกับสำนวนคดีไม่มีไปยุ่งอะไรต่างๆนานา
อืม
แต่ ได้ข้อมูลแบบยุ่งเต็มที่แต่ว่าหลอกตาประชาชนว่าเออกูตรงไปตรงมานะกูไม่รับกูส่งให้เขาทำกลับมาอีกรอบนึง แต่สุดท้ายอ่ะส่งให้ตำรวจไปทำกี่รอบก็เหมือนเดิมอ่ะ
อืม
แบบสุดท้ายส่งให้ตำรวจไปทำกี่รอบก็เหมือนเดิมอ่ะ ก็เป็นคดีประมาท
อ่าก็คือ
ประมาททั่วไป
อืมก็คือจริงๆแล้วน่ะนะครับที่เขาดูน่ะคือเขาดูสำนวนใช่ไหมอ่าที่เขาดูสำนวนน่ะแล้วก็
ใช่
มีการมีการส่งกลับไปแล้วก็ดูสำนวนว่าเฮ้ยตรงนี้ หลักฐานตรงเนี้ยนะครับมันไม่ใช่ประมาทกลับไปทำให้มันเป็นประมาทซะแบบนี้หรือเปล่า
เออ เออไปไปส่งให้เขาทำกี่รอบก็เหมือน ประมาทเหมือนเดิมอ่ะ
ไม่ก็คือก็คือเขาอาจจะตั้งธงแล้วไงว่าประมาทแต่เขามาเจอหลักฐานตรงเนี้ยเฮ้ยหลักฐานอันเนี้ยมันไม่ใช่ประมาทก็เลยส่งไปให้เจ้าหน้าที่เฮ้ยมึงเอาหลักฐานนี้ออกเพราะหลักฐานนี้มันไม่ใช่ประมาท
ใช่
ประมาณนี้หรือเปล่า
ก็ประมาณนั้นแหละ
โอ้โหประมาณนี้เลยเนาะ
ก็ประมาณนั้นแหละ
เออ
ก็ส่งกลับไปให้เขาทำใหม่ ทำใหม่หลอกประชาชนอีก
อ่า
หลอกว่าเอ้ยกูให้เขา ทำสำนวนใหม่ตั้งสองสามรอบ
อื
แต่สุดท้ายก็คือ
ม
อะไรที่เป็นข้อเท็จจริงหรืออะไรที่เป็นแบบช่วยเรื่องคดีแบบได้เป็นเปลี่ยนแปลงคดีได้ก็คือเอาออกเอาออกเอาออก
อืม
ตอนแรกอะจับความความผิดไม่ได้เลยแต่พอ ต่อจิ๊กซอว์นี้อันโน้นไป อย่างเมื่อ ไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับผม
ผมอะ อัดวิดีโอพี่น่าจะเห็นอยู่แล้ว
อืมอืมเห็นอยู่เห็นอยู่
คือผมมาอัดวิดีโอลงเกี่ยวกับ ไอ้นักบุญคนที่ชอบช่วย ประชาชนทำคดีเรื่องนายก
อ่ะ
ปากเบี้ยว
อืมอืม
กับลูกชายเขาอะ
อืม
เรื่องบีเอ็มอะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ตอนแรกอะผมก็คือ ให้กำลังเต็มที่นะกำลังใจเต็มที่เอ้ยดีว่ะ อย่างน้อยเขาเขาช่วยตรงนี้อยู่
อืม อืมอืม
แต่พอมีคนส่งข้อมูลมาว่าคือ อันนี้มันเป็นอย่างนี้ แล้วเขาส่งรูปมา ไอ้ดาวแปดอ่ะเขาส่งรูปมา
อืม
ว่า
อ่า
ช่วยผู้พ่อกับลูกอันนี้อยู่ ผมดูแล้วผมยังไม่ได้เชื่อนะ
อืม อืมอืม
ผมดูแล้วยังไม่ได้เชื่อว่าเอ้ยคือยังไงวะ ก็สืบไปสืบมา
อืม
สุดท้ายแม่งไอหาเนี้ย